ชอบให้แม่มาขออย่ารอให้มันนานแรง น้องเป็นสาวแก้มแดงพี่อยากแกล้งให้น้องคอยนาน
พี่ไม่แกล้งให้น้องคอยนาน
สาวเทคนิคตาคมผมยาวแล้วใส่พี่บ่าวไม่มาเอาใจน้องเป็นสาวเรียนวิทยาลัยแล้วใส่พี่ใส่ ไม่ลองจีบแล สาวเทคนิคผมยิกตาคมพี่ยังเคยชมว่างามหน้าแลสาวตาคมหัวใจยังอ่อนแอถ้าพี่รักแท้ก็ให้แม่มาดู ชอบก็ให้แม่มาขออย่ารอให้มันนานแรง น้องเป็นสาวแก้มแดงพี่อยากแกล้งให้น้องคอยนาน
พี่ไม่แกล้งให้น้องคอยนาน
ถ้าพี่จีบสาวพาณิชย์แล้วพี่มีสิทธิ์ไม่เชื่อลองดู ถ้าพี่จีบสาวก่อสร้างหัวใจยังว่างไม่เชื่อลองดู น้องนี่ยังไรคู่ไม่เชื่อมาดู ได้ที่เทคนิค
พอทราบอายุขวัญตาน้องเอ๋ยพี่มานั่งทำตาปริบๆน้องอายุ30 30ทำไมยังสวย ยังแต่งยังตึงตึงตังละน้องเอ๋ยขาวจังขาวดังงามวย ยิ้มยังหวานเสียด้วยป้าป่วยยังมองตาแป๋ว โทใครจะเชื่อว่าแม่บุญเหลืออายุมากแล้ว40ยังแจ๋ว นะแจ๋วเสียจนหน้าติด อิ่มแม่มะพร้าวเนื้อตันละน้องเอ๋ยมามันเอามาตอน45หอยแม่แก้มสองหยิบ50ดูสิยังสวยขอเสียง50หน่อย วู้ ชะ อ่ะ เยอะ ฝั่งนี้เป็นไง โทใครจะเชื่อว่าแม่บุญเหลืออายุมากแล้ว30ยังเจ้าเสียงมา น่าแจ๋วเสียจนหน้าเจ็บ อิแม่มะพร้าวเนื้อตันแล้วน้องเอ๋ยมันเอามาตอน35ห้อยแม่แก้มสองหยิบ40ดูสิยังสวย50ดูสิยังสวย60ดูสิยังสวยอ่ะ20 20ดูสิยังสวย70ดูสิยังสวย
เฮ้ คลิปจบแล้วนะคะ สนุกกันไหมเอ่ย ถ้าเกิดว่าสนุกและอยากกดติดตามพวกเราเนี่ยทำยังไงคะครูกาย
ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe พวกเราได้ที่ช่อง Trooper Dance Studio ค่ะ วิธีการ Subscribe ทำไงคะ
ทุกคนก็แค่เข้าไปที่เว็บ youtube.com นะคะ แล้วก็พิมพ์ว่า Trooper Dance Studio นะคะ จากนั้นก็กดรูปกระดิ่งสีแดงนะคะ เท่านี้ก็จะติดตามพวกเราได้แล้ว เวลาเราลงคลิปเต้นใหม่ๆไปเนี่ย ก็จะไม่พลาดก่อนใครเลยนะคะ ไว้พบกันนะคะทุกคน บ๊ายบาย